เทคโนโลยี ความหมายตามรากศัพท์ตามภาษาละติน คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหา สนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานมนุษย์ เทคโนโลยี ความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 คือ วิทยาการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติ อุตสาหกรรม เป็นต้น เทคโนโลยี ความหมายตามพจนานุกรมภาษาอังกฤษของคอลลินคือ ความรู้และทักษะที่มีต่อสังคมมนุษย์ เทคโนโลยี ความหมายตามหน่วยงาน Technology and Engineering Bring STEM to Life หรือ ITEEA คือ นวัตกรรมของมนุษย์ วัตถุประสงค์ในการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้การทำงานเป็นไปได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เช่น การพัฒนาระบบการส่งพัสดุของไปรษณีย์ไทย ให้ถึงผู้รับได้ถูกต้องและรวดเร็วมากขึ้น การเช็คอินด้วยตนเองในสนามบิน ช่วยลดเวลาการเดินทาง และทรัพยากรของสายการบิน วัตถุประสงค์ในการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และให้ได้ผลผลิตออกมามากที่สุด เช่น การใช้สายพานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ทำให้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากขึ้นในเวลาจำกัด เพิ่มความเร็วในการคัดลอกเอกสาร โดยใช้ความร้อนหรือไฟฟ้าสถิตในการอ่านเอกสารต้นฉบับ และพิมพ์เอกสารออกมา รูปแบบของเทคโนโลยี 1. ผลิตภัณฑ์ คือเทคโนโลยีที่เป็นชิ้นงาน รวมถึงวัสดุ อุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงาน เช่น หุ่นยนต์ดูดฝุ่น เครื่องอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ 2. กระบวนการ คือเทคโนโลยีที่เป็นกระบวนการ หรือมีการจัดระบบขั้นตอนในการทำงาน เช่น โปรแกรมการคำนวณวางตำแหน่งกังหันลม สร้างระบบรีดนมวัวอัตโนมัติ สร้างระบบเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำในพืชและการระเหย 3. ผลิตภัณฑ์และกระบวนการ คือเทคโนโลยีที่มีการทำงานร่วมกันทั้งผลิตภัณฑ์และกระบวนการ เช่น เครื่องบันทึกเงินสด แนวคิดหลักของเทคโนโลยี 1. การพัฒนาแนวทางปฏิบัติในการแก้ปัญหา ตัวอย่าง มานีไม่มีที่ใส่ดอกไม้ มานีจึงแก้ปัญหาด้วยการใช้กรรไกรและขวดน้ำพลาสติก เพื่อแก้ปัญหาด้วยการสร้างที่ใส่ดอกไม้และน้ำได้อย่างสร้างสรรค์ 2. การตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์ สิ่งที่จำเป็น คือสิ่งที่มนุษย์ขาดแล้วไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อาจเสียชีวิตหรือประสบความลำบาก เช่น อาหาร ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า ยารักษาโรค สิ่งที่ต้องการ คือสิ่งที่มนุษย์ขาดแล้ว แต่ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่มนุษย์มีเพื่อทำให้ดำรงชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น เช่น สมาร์ทโฟน เครื่องประดับ เครื่องบิน วิทยุ ระบบทางเทคโนโลยี ระบบที่ประกอบด้วยการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบของเทคโนโลยี ซึ่งองค์ประกอบของระบบทางเทคโนโลยี มีการทำงานที่สัมพันธ์กันดังนี้ ตัวป้อน หมายถึงข้อมูลหรือสิ่งที่ป้อนเข้าสู่ระบบ กระบวนการ หมายถึง ขั้นตอนหรือวิธีการดำเนินการในระบบ ผลผลิต หมายถึง ผลที่ได้จากกระบวนการที่เกิดขึ้นในระบบ อาจได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ หรือการทำงานใหม่ๆ ข้อมูลย้อนกลับ หมายถึง ข้อมูลที่ใช้ป้อนกลับสู่ระบบ